สวัสดีครับเช็กดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชินบัญชรวันนี้วันพุธที่ 21 ธันวาคม 2565 แรม 13 ค่ำเดือนอ้ายปีขานวันนี้จัดเป็นวันธงชัยและยังเป็นวันลอยอีกด้วยครับเรียกว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเลยครับเวลามงคลวันนี้เหมาะสำหรับการขึ้นบ้านใหม่การออกรถและเซ็นเอกสารสัญญาครับ 7 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาและ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาวันนี้จัดเป็นวันวอกไม่ถูกกับขานคุณที่เกิดในปีมะโรงปีชวดและปีมะเสงเฮงยืนหนึ่งครับส่วนคุณที่เกิดในปีขานต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะเรื่องอุบัติเหตุและเรื่องเสียเงินเสียทองซ่อมรถซ่อมบ้านต้องดูให้รอบคอบนะครับคุณที่เกิดในปีชวดวันนี้มีข่าวดีในเรื่องของการเงินที่รอคอยการงานไว้มีเกณฑ์สำเร็จดีครับสำหรับคุณที่เกิดในปีมะโรงเด่นในเรื่องความรักความสัมพันธ์และยังมีเกณฑ์เดินทางแบบกระทันหันด้วยครับส่วนคุณที่เกิดในปีมะเสงโดดเด่นเรื่องการสอบการแข่งขันและเอกสารสัญญาคดีความครับทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงใต้และทิศตะวันตกเฉียงใต้ถือเป็นทิศมงคลรับพลังบวกดีๆครับสีขาวสีเขียวและสีดำเป็นสีมงคลครับวันนี้เรามาต่อด้วยฮวงจุ้ยสำหรับผู้ที่มีหน้าบ้านทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนะครับสำหรับผู้ที่มีหน้าบ้านทางทิศตะวันออกนั้นรับพลังจากธาตุไม้แบบจัดเต็มเลยครับการตกแต่งบ้านเพื่อรับพลังฮวงจุ้ยทางทิศตะวันออกนั้นคือการใช้สีเขียวสีแดงสีส้มรับพลังดีๆจากธาตุไม้มีความหมายถึงความเจริญเติบโตความก่อเกิดงอกงามงอกเงยครับสำหรับผู้ที่มีหน้าบ้านหันหาทิศตะวันตกนั้นนะครับถือกันว่าเป็นทิศแห่งทะเลสาบครับและเป็นทิศของลูกสาวหรือมีความหมายถึงครอบครัวที่มีความสุขครับถ้ามีโอกาสจัดวางพรมสีฟ้าน้ำเงินหรือจัดวางดอกไม้สีฟ้าสีน้ำเงินไว้บริเวณหน้าบ้านหรือห้องรับแขกดึงพลังดีๆจากธาตุทองเข้าสู่ตัวบ้านหมายความถึงความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยครับพบกับเคล็ดลับดีๆได้ใหม่ทุกเช้า 6:15 เรามาเจอกันในเช็กดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชินบัญชรวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งกับอาจารย์คฑาโดย PT Mac Card และ Mac Me